ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
เป็นจังไดหมานบ่ได้หลายบ่ครับ
โอ้อันซื้อลอตเตอรี่มาเก้าเก้าได้ใบเดียว
เอาเก้าศูนย์เจ็ดเป็นจังได
อันเก้าศูนย์เจ็ดอันผมลงให้แต่แต่คลิปวันงวดวันที่สิบหกมีนานะ
โอ้งวดก่อนเนาะบ่มันงวดนี้เนาะโอ้เสียดาย
ครับวันที่สิบหกมีนาของผมมีเนาะเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
แม่นเก้าศูนย์เจ็ดโอ้มันออกข้ามงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับงวดครับ
ผมละมาเบิ่งผมเห็นสถิติผมลืมเบิ่งวันที่ป้าหลังอาจารย์โกแก่เข้าตัวนี้ว่าซั่น
ตรงๆเลยนะ เออครับเก้าเก้าอันชุดชุดอันวันที่หนึ่งเมษายนกับเก้าเก้ามีเนาะของผมเนาะ
มาเบิ่งว่าเป็น ครับเก้าเก้าสูตรเลขเป่าอาจารย์บ่ครับ
ครับครับอันชุดอันนั้นหนึ่งเก้าอันชุดอันสามตัวนะครับเรียนนำก็ได้
ครับ เราแสดงว่าเลขอาจารย์โกแก่กับเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาอยู่บ่ได้เช็คเช็คหา ทุกอาจารย์บ่มันเช็คบ่หมด
ครับผม
เอางวดนี้ได้ละพระอาจารย์เป็นจังได
โอ้ยได้แต่อันวันหวยออกผมเฮ็ดได้เลยครับ
ครับเห็นเห็นโทรมาผมก็บ่ค่อยได้รับ
ครับบ่เป็นหยังครับคันยากก็ว่างๆคืออันนี้ก็ยังโทรมาหาผมก็ได้
ครับช่วงนี้อาจารย์พอมีเวลาบ่ล่ะครับเดี๋ยวนี้
ครับ มีครับผมอยู่ทุ่งนาผมอยู่อั่นบ่ได้เฮ็ดหยังครับ
โอ้
ว่างครับ
ครับถึงอาจารย์โกแก้วโอ้เสียดายงวดที่ผ่านมาเนาะงวดอันวันที่สิบหกอาจารย์ที่เข้าตรงเพิ่นที่สิบหกแหม
ครับมันออกย้อนหลังครับ ตรงๆเลยครับ แต่มันออกข้ามงวดนะ
โอ้ครับ ออกตามหลังออกตามหลังเลย
ครับ แต่แต่งวดนี้เลขสิบ่งามเด้อแต่ว่าผมก็สิมีเงินให้ไปเล่น เล่นต่างประเทศก่อนนะไทยลาวน้อยก่อน
ครับไทยเล่าน้อย
ครับ มันอยู่นำกันนั่นแหละสุดนรกแตกอยู่อยู่ร่วมกันหกสุดนี่แหละ
ชุดนรกแตกออกโกแก่
ครับ
เอา
วันที่สิบหกเมษายนเนาะ
อาจารย์โกแก่บ่ครับ ครับ
ตัวแรกก็ เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าครับ
แล้วก็เจ็ดหกเก้า
เจ็ด หกเก้า
แล้วก็สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าอาจารย์
ครับ
สี่หนึ่งเก้าครับ
แล้วก็ สามห้าสอง
สาม ห้าสอง
ครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดศูนย์
ครับ แล้วผมก็จะเลือกให้ตัวที่ผมชอบให้เด้อแต่ว่า ก็ในในหกชุดนี่แหละมันต้องมีให้เห็นครับ
ครับ
ผมจะเลือกให้ คือเก้าศูนย์เก้าตัด เป็นเป็นเลขล่างซะ เลขล่างเพราะว่าเก้าศูนย์เก้ามันจะมีตัวกลับนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ
ครับ เลขล่างคือ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าบ่ครับ
ครับ ให้ให้จับตัวแรกนี่เป็นเป็นเลขล่างนะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์สองนี่ ให้เป็น ตัวเน้น
ตัวเน้นล่างบ่ครับ
ตัวตัวเน้นบนครับ
โอ้
ศูนย์ศูนย์สองครับเป็น เน้นตัวบน
ครับตัวศูนย์ศูนย์สองเน้นบน
ครับ
สำหรับล่างนี่จะเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์สิบ่ครับอาจารย์
ครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแหละเพราะว่าเก้าศูนย์เก้านี่ให้ให้ตัดให้ตัดทางนี้เป็นเลขล่าง
ครับ
เหมือนเหมือนคลิปที่แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าก็ แถวแรกเนาะจุดเดิม
ครับ
แล้วแล้วงวดที่มันออกย้อนหลังก็ เอ่อ เก้าศูนย์เจ็ดมันก็ แถวนี้แถวศูนย์ศูนย์สองนี่แหละ
ครับ
แค่เก้าศูนย์เจ็ดก็มันจุดเดิมจุดที่ที่ออกไปนะออกย้อนหลัง
ครับ
แล้วคลิปที่ผ่านๆมาก็ให้เอาดันเดอร์เอา ให้เอาดูตัวที่ผมเน้นในงวดที่แล้วนะให้ให้ติดตามตัวนั้นไว้ด้วย เผื่อว่ามันจะออกย้อนหลังเหมือนเหมือนงวด
อืม
วันที่หนึ่งเมษายน
ครับ ตัวเลขย้อนหลัง
ครับกลัวมันจะย้อนหลัง
โอ้ตกครับ เสียดายครับ เอาตัวเน้นตัวหนักอาจารย์
แล้วก็ เลยครับ
สำหรับ สามตัวนี้ให้ให้ตัดเล่นบนเลยบ่ครับ
ครับตัดเล่นบนล่างครับ
ตัดเล่น
เพราะว่า อันมวนข้างๆนี้ให้ให้อันเลือกไปเล่นต่างประเทศก่อน
ครับ
ลาวฮานอยไปก่อนแล้วก็หุ้นอะไรก็เล่นไป เล่นไปจนถึงพรุ่งนี้วันที่สิบหกเมษายนนะ
ครับ
แล้วก็เลขเลขสองตัวชุดเดิมศูนย์ศูนย์เก้าเก้าก็ลงไปด้วยเพราะว่าผมจะลงตลอด
ครับ
สุดนี้ ลงไม่ทันถ้าถ้าลงทันเมื่อวานคนถูกเยอะมันออก ออกเบิ้ลสองสามรอบ
ครับ สำหรับเลขเป่าเนี่ยอาจารย์ต้องลงให้ทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับลงทุกงวดเลยครับ
มันก็เลยออกอีหลีเก้าเก้า
ครับ เลขเบิ้ลเลขเป๋าให้ลงทุกงวดเลย
ครับ มัน เก้าเก้าก็ออกมางามอยู่แต่ว่าเลขสูงคนบ่ใครสนใจไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แต่มันจะมีให้เห็นนะในในในสูตรของผมนะมีให้เห็น
ครับ สำเลขชุดนรกแตกสำหรับเลขชุดนรกแตกอโกแก่นะครับ
ครับ
ให้มาแล้วก็ให้มาให้พี่น้องได้แนมไปตั้งแต่ น้อยตั้งแต่เล่าวไปจนฮอดรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะทุกครั้งทุกงวดที่อาจารย์เราให้มานะครับ
ครับ
เนี่ย
ครับให้เล่นไปเรื่อยๆมันมันต้องมีให้เห็นทุกวันนะครับ
ต้องมีให้เห็นทุกวันสำหรับพี่น้องเรียนรายวันก็สามารถ
ครับ
อ่า เอาไปพิจารณาได้นะครับเนี่ย
ถ้าผมลงทันเมื่อวานก็เจ็ดศูนย์มีว่าเลขเรานะ คือเจ็ดเจ็ดศูนย์ของผมนะถ้าตัดเล่น
ผมออกตัวใดผู้เลขเล่าอาจารย์ผมบ่ได้เบิ่งดิ
มันผมดูคือคือมีเจ็ดศูนย์น้ำนี่แหละ
อืม ครับผม
แต่ผมลงบ่ทันเชื่อ
ครับ
แต่เลขผมจะบ่สวยหรอกวันนี้ผมมันตัวเน้นให้ผมเลขผมไม่สวย ผมศูนย์ศูนย์สองกับ เก้าศูนย์เก้า
มันเป็นมาอย่างไรอาจารย์คือมักศูนย์ศูนย์ของครับ
เพราะว่ามันอยู่ใน ในสูตรตำราคำนวณของผมมันอยู่ออกจุดเดิมนะจุดเดิมที่ที่ที่ผ่านผ่านมางวดที่ผ่านมันอยู่จุดนี้แหละ
ครับ
อยู่อยู่หางที่ห้า
ครับ
เออ ที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดมันก็อยู่หางที่ห้าให้ดูย้อนหลังเด้อในวันที่สิบ
ครับ
สิบหกมีนามันจะมีของของผมจะมี เก้าศูนย์เจ็ดมีไหม มันตรงนี้
โอ้ตรงๆเลยล่ะอาจารย์
ครับว่าผมลงให้ไปแล้ว
ครับ
มันออกย้อนหลัง เดี๋ยวจะว่าหวยออกแล้วจึงจะมาลงว่าออกมันก็ย้อนไปดูก็ได้
ครับย้อนไปดูย้อนหลังเลยนะครับ
ก็มีจริงๆครับ
เอาขออนุญาตทวนตัวเลขอาจารย์
ผมลงจริงๆครับผม
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขอโกแก่นะครับชุดนรกแตกนะครับ อ่างวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสามตัวชุดสามตัวมี เก้าศูนย์เก้า เจ็ด เจ็ดหกเก้า สี่หนึ่งเก้า สามห้าสองแล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดศูนย์อีกชุดหนึ่งเนาะอาจารย์
ครับผม
ตัวเน้นตัวหนักคือศูนย์ศูนย์สองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ศูนย์ศูนย์สองตัวเน้น
สำหรับ ครับสำหรับศูนย์เก้าเก้าศูนย์อาจารย์คิดว่าจะมาล่างหลายกว่ามันบ่ครับ
ครับจะไปล่างหลายกว่าให้ตัดเล่นเอาครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวกลับอยู่แล้วเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันเป็นตัวกลับอยู่แล้วนะ
ครับนี่มามาอยู่ล่างน้ำเด้อพี่น้องนี่ครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสำหรับเลขเป่าอาจารย์ก็ทิ้งไว้ให้ทุกงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับลงให้ทุกงวดครับ
ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าก็ออกอีหลีนะพี่น้อง เก้าเก้าของอาจารย์นะครับงวดนี้จะเป่าหรือยัง
แต่แต่รายวันรายวันมันออกแค่ทุกวันเมื่อวานออกออกสาม ออกสามน้อยนะ
ครับ
เลขเบิ้ลนะ มันจะเป็นสามสามสามมั้งเรือนเคยไม่ได้แต่เป็นเลขเบิ้ลอยู่สามตัวเลยสามตัวนะ
ครับ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ผม